ໂອ້ ນີ້ນະ ສະອອນປາ ປານ້ຳຊອງເນາະ ຝົນຕົກນ້ຳຂຶ້ນ ປາອອກເລີຍນີ້ ປາເຖາະ ປາລາດເນາະ ປາ ລາດນີ້ ຂາຍນະໄດ້เนี่ย
ແມ່ນ
ปลาลาดมันเป็นโลมะ
ຂາຍເປັນໂລ
เป็นโลเนาะ ปลาลาด ปลาเก็ดนะ อันนี้ปลาเนาะเป็นเองนะ
ປາຂີ້ໝູ
อืม ปิ้งเนาะ แซ่บปลาเนี่ย ว้าว นี่ ยอดเลย มีป่านะ ป่าธรรมชาติ นี่นะ พืชผักเนาะ ผักกูดงอ ผักสุก หมากบวบนะ มีเครื่องแกง มีเห็ด โซนนี้ก็จะเห็นมีเห็ดป่าเนี่ยนะ อันนี้เป็นเห็ดบี้นะ เห็ดบี้ไปหมกเนาะ หมกเห็ดบี้เนี่ยแซ่บ อันนี้มันก็ส้ม นี่ใบส้ม ซุปกบนะ มีนั่งยำ ข้าวปุ้นก็มีนะ ข้าวปุ้นมักซีดานะ อันนี้มักซีดาเนาะ กิโลหนึ่งสามสิบพันกีบ มักไฟ โอ้ เริ่มมีมักไฟแล้ว
ໄຟຫວານກໍຊິແມ່ແ
ไฟบ้านนะ
ຊບ
อืม มักไฟบ้านมาเนาะ
ໆ ເອີ
อืม นี่ อันนี้ยังเห็ดเนาะ เห็ดป่าบ่
ໂລເທົ່າໃດ โลแปด
เห็ดเนาะ
บ่ฮอดโลเท่า
อันนี้มักม่วง มักม่วงอยากเข้า อ่า นี่นะ แซ่บเลยเนาะ <laughs> ม่วงบ้านๆเนาะ ธรรมชาติ นี่แล้วก็มีเผือก มีมากนัด นี่นะ พืชผักเนาะ มีหลายนะ มีมากอื้อ อืม อันนี้ผักกาดเนาะ อืม บรรยากาศตอนเช้าๆนะ อืม จะมีค่ายของกินสุกด้วยนะ มีของกินสุก มีอาหารสดๆ พืชผัก หอมปอมหอมบัว นะ สังขยา อืม เอ๊ะ เป็นพืชผักนะ มีหน่อเนาะ หน่อไม้
เออ แม่มันก็ซื้อเขาเนาะ มันก็ซื้อเขาเอาหลังได้
อืม อันนี้เห็ดนะ
แม่เป็นคิดเขาก็
โอ้อันนี้ยังเนี่ยนะ
อันนี้เราเฮาเฮาคั่วแล้วเอาปีกเอาเดี๋ยวออกแล้วก็คิดสามสิบเดียว
กบมีเขียด จีนาย
ยาวอันนั้นก็ได้อัน
จีนายเนาะ
ตื่นมาแล้วมันตายห่อก็ได้
เฮ็ดได้ได้ตำ ตำ ตำแจ่วบ่
ตำแจ่วสินาย
ตานายจีนายตำแจ่ว
ตำแจ่วให้คั่ว
เนี่ยเตยนะจะเป็นแบ่งไม้เนาะแบ่งไม้บางชนิดก็สามารถกินได้เนาะแต่ว่าก็ต้องได้ระวังนะอันนี้ซาลีนะซาลีสดๆใหม่ๆเนี่ยมักแต่งเนาะกิโลนึงสิบพันเนาะขายถูกอยู่เนาะอันนี้ก็เห็ดเห็ดก็จะมีเห็ดปวกแด่นะช่วงนี้ก็เห็ดป่าเริ่มออกหลายนะมีขายหลายอย่างอยู่นะอันนี้ขนมมีขายขนมครกนะนี่นะขนมครกเมืองวังเวียงมีข้าวปุ้นแด่นี่นะข้าวปุ้นข้าวปุ้นกะทิแล้วเนาะอ่าได้ได้ <laughs> ปุ้นกะทินะนี่มีข้าวนอกขนมก็มีนะนมข้าวปุ้นโอ้อันนี้กบกบปลาแน่นอนเนี่ย
เออกบหน้านี่แหละ
กบปลากบนา
โลเดือกกาแฟเขาขาย
ยามฝนนี่ฮะจะมีกบ
เอาครึ่งโล
ขายหน่อยได้เป็นกิโลได้เนี่ย
เออโลนึงสองแสน
กิโลหนึ่งสองแสนโอ้
จะเผาก็แม่ขี้ก็แม่ยุกกระเดย
กิโลหนึ่งสองแสนเนาะแพงกว่าซีนนะเออจะมีต้มเนาะต้มห้างงัวก็มีเอ้นะอาหารการกินนะมีหลายนะสาลีถั่วดินอันนี้ห้อยนะห้อยมีเห็ดปลาเนาะอันนี้ผักสุก
เอ้า ขายนอกขายหนึ่งบาท
มีหน่อไม้อันนี้หน่อไม้นะต้มแล้วเรียบร้อยโอ้อันนี้ไม่ยังเนี่ยเครียดวะเนี่ยเนาะนี่นะสุกแล้วนะเนี่ย
ห้าก็ได้เนี่ย
นี่
อันนี้เอฟเป็นถุงเหรอ
กบ
เนี่ยอันนี้เอเดเอฟเป็นถุงเหรอ
กบเนาะโอ
ถุงเท่านั้น
้ มีไล่เนาะกบ
มีไข่เต็มท้องไม่ไข่
กบธรรมชาตินะ หน่อไม้ หน่อไม้มักนัดโอ้นี่หน่อไม้นะ สะอ่อนหน่อไม้
บ่เน่าอ่ะ
หน่อเฮียมันหน่อไม้เฮียมัน อันนี้เห็ด เห็ดปวงนะ
ทำไมก็บอกมึงสร้างตัวเดิมมันงามมึงเก็บสร้างละตัวมันนั่นกูก็ทิ้ง้มือมึง
โอ ปวงก็มีไข่เป็ดนะ
กินเลยนี่ลูก
นี่ เออหน่อไม้ หน่อไม้แมงแข็งอันนี้แมงแข็ง ค่ายเป็นโตอันนี้เนาะ
ขายเป็นกอง กองสิบพัน
กล่องสิบพัน อ่าค่ายเป็นโต อืม ตัวละพันแม่นวะสิบโต บ่ฮอดวะ <laughs> บ่ฮอดเนาะ สิบพันได้ประมาณหกหกเจ็ดโตประมาณนี้เนาะไปตับเจียวนะ แซ่บ โอ้ห้อยห้อยโป้อ๋อ นี่เพิ่นเอิ้นห้อยโป้นะ ไปต้มแล้วก็จิ้มเนาะ จิ้มจุแจ่วส้มแซ่บห้อยอันนี้ปลา เอ้ย อันนี้มักนัด ยามนี้ก็มีมักนัดเนาะ นี่ นี่นะทุกๆตอนเช้านะก็จะคึกคืนแบบนี้นะก็จะมีสาวบ้าน ที่อาศัยอยู่ที่เมืองวังเวียงนี่นะ แล้วก็พากันมาออกตลาดเนาะมาซื้อ อาหารการกินนะ นี่นะ การ อันนี้มักนัด มีค่ายซีนนะซีนสดก็มีอันนี้ นะซีนหมูเนาะ เป็นซีนซีนเนี่ยก็ถือว่าขึ้นราคาไล่พอสมควรนะซีนนะ อ่าอันนี้ยังป่า โอ้ป่าเนาะ อ่อนป่าเนาะฝนตก ฝนตกแล้วป่าขึ้นนะ ป่าน้ำสอง
ไปได้ขีดนึงอะ
ป่าน้อยเนาะละลายนะ คนก็พากันมาซื้อนะซื้ออาหารของกินซื้อเขากินสุกแดดิบแดเนาะ อันนี้หน่อไม้ หน่อหลั่นนะ
แม่นเนาะล้านอาย
หน่อไม้หลั่น เริ่มออกแล้วเนาะเขตนี้นะนี่ หน่อไม้หลั่นนะไปแกงนี่เป็นไปแกงนะไปแกงแล้วว่าไปซุปแซ่บหรือว่าต้มต้มจุแจ่วก็แซ่บเหมือนกันนะอันนี้มะม่วงมีหลายเนาะมะม่วงช่วงนี้
ไอ้เฮาแล้วไอ้คือเฮาว่าหันนึ่งก็บ่แซ่บ
อันนี้ก็ปลา
จี้แซ่บเท่านี้
ปลายังปลาคิงวันนี้นะ
หน้ามันหันทอกที่หมด
คิงห้อยว่านี่ห้อยบางใหญ่นะนี่
หน้าผันทอกที่หมดเอาเจียวส้มเอาผักหอมหอมหอมหางกับไผ่
ห้อยมีพืชผักมักแตงนะมีมักแตงมักเขือนี่หน่อไม้อันนี้นะหน่อไม้สดๆนะจะมีตัวต้มเลยนะต้มก็มีนะมันต้มต้มให้เรียบร้อยแล้วตัวบ่ต้มก็มีนะนี่มีหน่อไม้นะก็จะมีหน่อไม้หน่อไม้บ้านแน่หน่อไม้ป่าแน่มากหุงอันนี้มากหุงซาหลี่มากปีนะเป็นผักนะผักสลัดผักกาดผักงอกนะโอ้อันนี้ป่านะเยอะเลยนะป่านี่นะปลาคอ
ปลาแกงปลาบู
โอ้โหปลาแกงนะอันนี้ไปปิ้งนะค่ะแซ่บนะ
ไข่หลาย
มาปิ้งนะปลาบูสะอ่อนป่าอยู่ที่เมืองวังเวียงนี่ก็จะมีแม่น้ำแม่น้ำซองเนาะซึ่งเป็นแม่น้ำใหญ่ไหลผ่านเมืองวังเวียงนี่นี่นะจะมีปิ้งปิ้งไส้อั่วนี่เนาะปิ้งไส้อั่วปิ้งตับนะเขากินซุปก็มีนะนี่ของกินบ้านอ๋อนี่ก็ป่านะ
ต้องเสร็จแล้วบอก
โอ้เอียนนี่นะไข่เอียนเนาะเอียนเนาะไปเฮ็ดผัดเผ็ดนี่ทางไล่เนาะเอียนธรรมชาติเนาะโอ้ปลาดุกนะปลาปลาดุกเอียนเนาะนี่มากไม้นะมากลิ้นจีมีอย่างนี้ผักบงนะนี่ผักบงขัวผักบงไฟแดงนะ เนาะ ที่ผาเลาะเบิงเนาะช่วงนี้ก็จะมี อาหารการกินหลายอยู่เนาะ ส่วนหลายก็จะเป็นอาหารตามฤดูกาลเนาะ ที่เห็นมีช่วงนี้ก็มีปูมีปลา มีพืชผัก หน่อไม้จากธรรมชาติ ก็มีหลายนะ มีชาวบ้านมาขาย หลายเลยนะ จะเป็นตลาดกลางแจ้งแบบนี้นะเพิ่นก็ย้ายมาจุด จุดใหม่เนาะ ส่วนเมื่อก่อนนี่จะ ขายอยู่เลียบ อ่าอีกเส้นทางหนึ่งเนาะเลียบแคมแม่น้ำซองเพิ่นเนาะ ซึ่งว่าเพิ่นย้ายมาจุดนี้ก็จะ สะดวกสบายเนาะกว้างขวางกว่าเก่าเนาะ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าในมื้อฝนตกนะ ฝนตกนี่มันจะขายไปได้นะนี่น่าจะกางคันร่มนะ บ้านนะบ้านมาเลาะ อากาศตอนเช้านะ ที่เมืองวังเวียงนะแถวนี้ก็จะมีบ้านพักโรงแรม ร้านอาหารเนาะหลายๆ หลายๆบ่อนเลยเนาะอยู่อ้อมแอมนี้ ก็สามารถมาพักอยู่แถวนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะไปพักอยู่เลียบแคมแม่น้ำซอง ก็ดีคือกันนะ ถ้าเราย่างลงไปพุ่นเนาะก็จะไปที่ แม่น้ำซองเนาะ เลียบแคมแม่น้ำซองนี่ก็จะมี บ้านพักโรงแรม เนาะ จะมีขนาดน้อยขนาดใหญ่นะ ก็สามารถมาเลือกพักได้เนาะราคาก็เริ่มประมาณ สองสามแสนขึ้นไปนะ เออ มีผู้คน มาเลาะแล้วก็บางมื้อนะบางมื้อก็จะมีผู้คนมาเลาะหลายกว่านี้ เออก็จะมีนักท่องเที่ยวด้วยนะ ผู้ที่เพิ่นตื่นแต่เช้าเนาะเพิ่นก็จะมามาเลาะ มาเลาะชมแล้วก็ เลาะซิมหรือว่าซื้ออาหารการกินบางอย่าง เนาะอยู่ที่ตลาดเช้านี่นะ และนี่ก็คือบรรยากาศเนาะตลาดเช้าอยู่ที่เมืองวังเวียงเนาะแขวงเวียงจันทน์นะก็จะคึกคื้นแล้วก็มีอาหารการกินหลากหลายเนาะก็โอเคนะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก็แล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี